ตัวนี้นะคะจะเป็นผ้าเบรกนะคะผ้าเบรกดิสเบรคหน้าของ วีโก้ นะคะ แล้วก็ Fortuner นะคะ สี่คูณสอง นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาวัดดูกันนะคะ หน้าตาจะอย่างนี้นะคะวัดเส้นผ่าศูนย์กลางก่อนนะคะ ผ่าศูนย์กลาง สี่สิบหก มิลนะคะ แล้วก็จุดนี้นะคะ จุดนี้เลย หนึ่งร้อยสามสิบสอง มิลค่ะ นะคะ